ไอ้ยะ
ค่ะ
ไอ้ยะ จะถ่าย
ถ่ายรูปกลุ่มค่ะ ถ่ายรูปกลุ่มค่ะ ถ่ายค่ะ
เฮ้ยหลบรถก่อนหลบรถก่อน
อ่ะเดี๋ยวขอรูปรถก่อนนะคะ
นิดรถน่ะจะเอาดาบแกไปกินอยู่นะ
ใครอ่ะ ใครอ่ะลูก หน้าคุ้นๆนะ
อุ้ยพอเห็นพ่อเหมือนจะร้อง
เหมือนจะ อ่ะ
นี่ ดูได้มาปะอะมาปะ
จะเหลือเหรอ
เองแหม่
ไม่ร้องนะ ไม่ร้องนะ
จ้า
เล่นกล้องลูก
ก็เลยอึบอยู่คนเดียวแบบ เหมือนในใจคิดว่า
พม่า
นั่นน่ะนั่นน่ะ
เฮ้ย ระวังสร้อยนะมันดึงเลยนะ
หวานได้ไหม
นี่ สอนตั้งแต่เด็ก เจอสร้อยดึงสร้อย เจอทองดึงทอง
หนูยังหวานได้ไหมคะ วันนี้ดูเล่นลิเกด้วยเหรอคะ
หลับ วันนี้หลับไม่ไหวแล้วลูกเนาะ ไม่ไหวเนาะลูกนะ
แต่วันนี้เป็นแม่ยกเหรอคะเนี่ย ฮะ
มองจะคุยแล้วแหละ
ตะกดพ่อ
ผมไม่เอาไม่ต้องมายุ่ง
นี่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 
ยกใส่ยกใส่
เริ่มรู้สึกว่าเหมือนแล้ว เหมือนปอยอะไรเงี้ย
ได้ทุกอย่างเนาะ
เนาะ มาบิงเนาะ
อยากให้ยิ้มอ่ะ
มัน
เขาทำแบบแกเขามันเขาไม่ยิ้มอ่ะ
ไม่ให้มันยิ้ม มันต้องเล่นกับมันตอนที่ว่าช่วงหัวค่ำหน่อย
บิงไปอยู่กับอาไหม
ช่วงนี้เวลานอน
วันหนึ่งเอาไหม เอาไหม เอาไหมบิง ไปไหม
ไปจริงๆเลยเชียว
เฮ้ยเขาจะ
โจ๊กแล้ว กระตุก จำได้แล้วกระตุกเลย
แม่ ทำไมหนู
ยาก
เหมือนเขี้ยว
อุ้ยน่ารักจังเลยน้องนะไม่ใช่น้องปอยกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
อยากกัด อยากกัด อยากกัดอ่ะ กัดได้ไหม
ปอยยิกน้องทำไม
โอ้
นั่น